สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงสนามบินสุโขทัยเรียบร้อยแล้ว จากที่ผ่านตัวผู้โดยสารขาเข้าแล้ว
รับกระเป๋าแล้ว
เราก็จะ หลังจากนั้นเราก็จะไปรับรถนะครับที่ BIR
อ๋อ นี่คือ BIR อ่ะเราเริ่มกันเลยค่ะ
ครับ มาถึงเคาน์เตอร์แล้วนะครับ เราก็จะมาเซ็นเอกสารตรงนี้เพื่อรับรถนะครับเคาน์เตอร์ BIR ก็จะมีการเซ็นเอกสารรับรถเพื่อตรวจรถต่างๆ สะดวกสบายมากเลย ออกมาจากผู้โดยสารขาเข้าปุ๊บก็เจอเคาน์เตอร์เลยครับ
ตอนนี้พี่โน้ตกำลังเซ็นรับอยู่นะคะ เป็นเอกสารเบื้องต้นเนาะ ก็คือต้องเตรียมแบบบัตรประชาชนและใบขับขี่มาพร้อมกันนะคะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็พาสปอร์ตเนาะ
ตอนนี้เซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรับรถกันนะครับ ที่ลานจอดรถของสนามบินนะครับตรงนี้เลยฮะ
ครับ
อยู่ด้านหน้าเลย
ครับตามไปเลยครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ใกล้ๆกับบิชอนเนาะทุกคน
ใช่ ถ้าเกิดตอนเช้าเนี่ยลงจากเครื่องแล้วรู้สึกอยากทานกาแฟก็สามารถมาแวะได้
ตรงนั้นเป็นเคาน์เตอร์รับรถ แล้วก็นี่คือบิชอนนะคะ นี่ทุกคนตรงนี้เห็นไหมสวนสัตว์สุโขทัย มาจ้า
หลังจากที่เราเซ็นเอกสารรับรถแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ BIR นะครับมาคอยให้บริการ
ตาดีกันหมด
มาคอยต้อนรับเราที่รถด้วยนี่เราหลังจากนั้นเราก็เอากระเป๋าขึ้นรถพร้อมออกเดินทางกันครับ
จ้า ตอนนี้เราตรวจรถกันเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนที่จะเอารถเขาไปเนี่ยเราก็ต้องดูว่า เอ๊ะ มีรอยขีดข่วนมีอะไรตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เย่รถเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งก็รีแลกซ์กันแป๊บหนึ่งแบบว่าเข้าห้องน้ำใดๆ อะไรก็ว่าไป ไม่ไหวกับความกาแฟนะคะ เติมพลังก่อนที่จะปฏิบัติการใดๆ ฉันมาแวะตรงนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ ไปกินกาแฟกันจ้า สั่งตรงนี้เลยนะคะ ที่เคาน์เตอร์ก่อนจะเดินทางก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ย มีทุกสิ่งเบียร์วันนี้เบียร์สั่งมอคค่านะคะ ถ้าเราไม่นั่งนะ เราอยากนั่งก็นั่ง เราไม่นั่งเราก็ take away เดินไปได้เลย เรียบร้อยแล้วนะคะกับบิชอน เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วนะ แวะเติมพลังที่บิชอนกันก่อนเลย ก่อนจะไปนะคะ
Okay.
ฝากไปตามเพจของบิชอนนะคะ สุโขทัยด้วย บิชอนนะคะ ตอนนี้เขามีที่ตราดและสุโขทัย และอนาคตจะมีที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามนะจ๊ะ กด subscribe แล้วก็
Okay.
follow นางฟ้าฉับฉวย บิชอนด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ตอนันี้เราอยู่ไหนคะเจส
บ อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนบ้านกรงทองนะครับ เรามาที่นี่นะครับ มาเจอกับพี่น
พี่นุชค่ะ
ุชนะครับ
สวัสดีค่ะพี่นุช
สวัสดีครั
วันนี้รบกวนพี่นุชนะคะ
บ
พามาทัวร์ดูด้านในเลยนะคะ โอเคค่ะไป
Okay.
สานเป็นกระเป๋าใช่ไหมคะ
ค่ะ สานเป็นกระเป๋า
ถ้ากระเป๋าแบบนี้ใช้เวลากี่วันนะคะคุณพี่
ถ้าเราตั้งใจจริงๆก็วันหนึ่งก็เสร็จขนาด
วันหนึ่งคือ 12 ชั่วโมง
จ้ะ
ไม่ใช่ 24 นะคุณพี่เนาะ <laughs> ไปนอนบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งถ้าไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นกล้วยอะถ้าไม่แบบไม่บอก
อันนี้จะเป็นสีธรรมชาติเลยนะคะ จะได้จากกาบกล้วยที่อ่อนนะคะพี่นุชต้นหนึ่งมีเท่าไหร่เองคะ
อยู่แค่นี้อันเป็นสีธรรมชาตินะ
จะมีระหว่างลูกกล้วย ถ้าแม่ไปเป็นแม่กล้วยแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วเป็นแข็งเป็นลูกกล้วย
อันนี้หายากค่ะหามาได้ยาก
หายากบางต้นจะได้แค่กาบเดียว แล้วก็ได้ไม่ยาวแล้วได้แค่แขนสักเมตรอย่างเงี้ย
เราได้ต้นกล้วยมาแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยที่ว่าออกเครือออกปีแล้วที่ว่าจะมาฟันทิ้งกลายเป็นปุ๋ย ก็ภูมิปัญญาของชาวบ้านก็จะเอามาทำเป็นเส้นเชือกกล้วยจากต้นกล้วยเป็นเส้นเชือกกล้วยขาย แล้วก็จะมาเอาจากเส้นเชือกกล้วยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆของชุมชนค่ะ
อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์อะไรครับ
กล้วยตานี
กล้วยตานี
เป็นกล้วยตานีซึ่งเราขายใบในหมู่บ้านกงทองเนี่ยอาชีพหลักเลยก็คือขายใบตอง แต่ทีนี้ต้นกล้วยคือต้นที่ว่าออกเครือออกปีแล้วคือไม่มีใบละก็จะฟันทิ้งเป็นปุ๋ยนี้ก็กลายเป็นว่าเอาต้นกล้วยมาแปรรูปเอามาต่อยอดกลายเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
ตัวผลนี่เขาไม่กินกันเลยใช่ไหม
ก็มีขายบ้างขายได้หมดเลยทั้งต้นมีทั้งหน่อทั้งปีกล้วยลูกกล้วย
ใบกล้วย
ใบกล้วย
ในชุมชนเราก็คือจะเอาตัวต้นกล้วยเนี้ยมาทำผลิตภัณฑ์เพื่อต่อยอดให้กับรายได้ของชุมชนของ
ใช่ขายทั้งเส้นเชือกขายทั้งผลิตภัณฑ์
โอเคแล้วไปดูกรรมวิธีกันครับ
ก็คือต้องดึงออกนะคะพี่นุช
ใช่ อันนี้ไม่เอา
กว่าจะได้เอาเนาะ
ตรงที่เราแกะนี่จริงๆเขาเรียกว่าอะไร
กาบกล้วย
กาบกล้วยใช่ไหมครับซึ่งกาบเนี่ยคือเราไม่เอาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อ่ะอันนี้แล้วก็จะกรีดกลาง
อันนี้คือได้แล้วนะคะ
เราแกะถึงตรงไหนอะครับถึงจะทราบว่า
ใช่ถึงว่าเราจะประมาณไหน
แกะจนถึงแกนกลางจนกว่าเราจะลอกไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อมันจะมีตรงส่วนที่ลอกไม่ได้
นี่นะเขาก็ใช้มีดนะคะเพื่อนๆเอาเส้น ก่อนจะได้มาเป็นผลิตภัณฑ์นี่ขั้นตอนพิถีพิถันเหมือนกันเนาะตากสักนานไหมคะคุณแม่กี่ชั่วโมง
ถ้าแดดดีก็2แดด3แดด
2แดด3แดดนี่คือกี่ชั่วโมงอะแม่
จนถึงแดดหมดอะ
จนถึงแดดหมดอย่างนั้นเลยแดดหมดนับ1แล้วก็มาอีกแล้วก็นับ2ที่แม่บอก3แดด2แดดอ๋อ การแกะออกมาแล้วแล้วก็กรีดเนี่ยเพื่อนๆดู1ต้นจะได้ประมาณนี้ ต้องเป็นคนใจเย็นนะเป็น ที่เขาเอามาถักกันแต่คือก็จะเห็นคุณแม่เขาแบบพรมน้ำไปด้วยเนาะตอนที่เขา
อันนี้จะทำเป็นกำกำอย่างเงี้ยคือพร้อมขายถ้าเราจะขายแล้วก็ทำเป็นกำกำอย่างนี้แล้วก็ทำให้ได้10 โลมัดใหญ่
เบาเบากว่าจะ10 โล
ประมาณ13 กรัม
13 กรัมถึงจะขายได้
แล้วก็พร้อมขายพร้อมส่ง
พี่โนตกรีดอยู่กลายเป็นแบบนั้นค่ะดูสิ
จะเอามาสานเราจะเอา
ก็คือหลังจากที่เราได้ตัวเชือกกล้วยแล้วเนี่ยมันก็จะแห้งเนาะเพราะว่าเราตากแดดมาทีนี้ขั้นตอนต่อไปก่อนที่จะมาขึ้นสานเนี่ยก็ต้องมีการฉีดน้ำอันนี้เป็นน้ำอะไรครับ
น้ำธรรมดา
น้ำเปล่าเลยใช่ไหมครับ
น้ำเปล่าฉีดเพื่อให้มันนุ่มแล้วมันจะไม่หักถ้ามันแห้งแล้วมันจะหักหักแล้วเส้นจะไม่สวย
เส้นเนี่ยเราไม่ใช่ว่าจะเอามาทำได้เลยเราก็จะต้องมีการลอกฟองออกก่อน
ฟองนี่คือยังไงนะ
เราจะเอาตัวนี้ออก
แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้ลอกฟอง
ใช่นี่ยังไม่ได้ลอกฟองเราจะใช้แค่ส่วนบนที่เป็นมัน
อ๋ออันนี้คือฟองเหมือนฟองน้ำ
ต้องลอกออก
จะเหมือนไม้ไผ่
ใช่
ใช่หนูไม่รู้เลยว่ามันคือกล้วย
ที่สารไว้น่ะ
เดี๋ยวแม่นะอันนี้คือลอกฟองออกแล้วใช่ไหมครับแล้วฟองก็คืออันนี้ที่ทิ้งไปใช่ไหมฮะนี่คืออ๋อนี่คือฟอง โอเค
ใช่
อันเนี้ยถ้าเราข้าวเส้นน่ะนะเส้นไหนมันไม่เรียบเราก็ใช้
รีดเพิ่มได้
แต่ต้องใช้น้ำช่วยตลอด
ต้องใช้น้ำช่วยตลอดเลยถ้าอย่างนั้นมันจะแห้ง
พอหลังจากที่ฉีดน้ำไปแล้วมันก็มีโอกาสแห้งแล้วเราก็พอแห้งปุ๊บเราก็ฉีดใหม่เรื่อย
ๆพอเราทำเสร็จเก็บปากแล้วตัดออกทุกชิ้นทุกอันแล้วแต่งแล้วเราก็เอาไปตากแดดให้แห้งพอตากแดดแห้งเราก็เอามาลงแลกเกอร์
คุณป้าเนี่ยขึ้นรูปเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการไปตากแดดอีกรอบนึงเพราะว่าตัวกาบกล้วยที่เราเชือกกล้วยที่เราทำเนี่ยมีการฉีดน้ำเนาะ
มันชื้นเราก็เอาไปตากให้แห้งแล้วเราก็เอามาลงแลกเกอร์
ครับทำผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยหลังจากตากแดดแล้วนะครับพร้อมจัดจำหน่ายแล้วแต่ก่อนจัดจำหน่ายเนี่ยเราก็จะมีการทาแลกเกอร์ก่อนแล้วตรงนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายแล้วครับ
มีสังเกตว่าจะมีสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยมันคือสีจากธรรมชาติใช่ไหมคะพี่หมู
ค่ะอันนี้เป็นสีดำธรรมชาติเลยเพราะว่าอันนี้เป็นของต้นกล้วยสีดำธรรมชาติของเราจะเน้นต้นกล้วยธรรมชาติอย่างเดียวนะคะเราจะใช้ธรรมชาติ
แล้วน้ำตาลนะครับที่เห็นเป็นน้ำตาลก็
เหมือนกันค่ะมันเป็นเส้นเดียวกันแต่ว่ามันจะไม่มีสีดำมันเป็น
อ๋อ
เส้นเดียวแต่ว่ามันจะมีเข้มแล้วก็น้ำตาลอยู่ในเส้นเดียวกัน
อ๋อคือมันจะมีกล้วยบางต้นที่เป็นตัวเชือกเนี้ยเป็นสีดำมาเลยถูกต้องไหมครับ
อ่อนแล้วข้างในก็เป็นสีนี้
ใช่
อ๋อโอเค
เป็นสีดำสีน้ำตาลออกมาเลยแล้วเราจะสามารถดูจากต้นข้างนอกได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้เนาะมันเป็นเหมือนกับว่ากล้วยปลูกใหม่อ่ะส่วนมากจะมีสีดำ
ก็จะสีดำก็ใบไหนที่มีสีดำเนี่ยราคาสูงนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วว่าราคาก็ไม่ได้สูงกับกรรมวิธีที่กว่าเราจะได้มันมาเนี่ยค่อนข้างยากเลยนะใช้เวลานานด้วยกว่าจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกมา
นอกจากกระเป๋าก็มีอย่างอื่นนะพี่โน้ตอันนี้ใส่ทิชชู่ใช่ไหม
ใช่นี่ใส่ทิชชู่อันนี้ก็จะเป็นที่รองแก้วงานละเอียดเป็นงานละเอียดแล้วก็เราก็ขายถูก
อย่างอันนี้ก็เป็นทำใส่แก้วเฮติแก้วใดๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ไหมมาใส่แก้วใส่ข้างในแบบพวกซื้อชานมแล้วใส่
ใช่ ตะกร้าเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเรามี feel ยุโรปใส่ bread you know อันไหนที่ขายดีสุดที่แบบว่า
ถ้าจะเป็นขายดีสุดก็จะเป็นดอก
ใช่ไหม
อันนี้เหมาะกับคุณแม่มาก
มีทั้งสีขาวก็มีแต่เป็นดอกอย่างนี้แต่ว่าเป็นสีขาวก็มีอันนี้ก็สีดำ
เป็นการถักเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยที่เขาชอบกันไม่จำเป็นว่าต้องดำแป้งแต่คือ
ใช่เป็นขาว
เป็นการถักแบบนี้
แต่เป็นลายเดียวกันถ้าพูดถึงขายดีก็คือขายดีแทบทุกตัว
โอเคไหนเรามาลองดูรางวัลอะไรเนี่ยเยอะมากโอท็อปเหรอคะที่นี่คือโอท็อปใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เราประกวดโอท็อปปีแรก
ปีแรกที่ประกวดก็ได้รับรางวัลเลยเป็นโอท็อป3ดาวนะคะบ้านกรงทอง
ปีนี้ก็ เป็นปีที่2กำลังส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวดอีก
จะเอา5ดาว
เอา5ดาว ได้แน่นอนค่ะวันนี้ก็ต้อง
ขอขอบคุณนะคะพี่นุชมากๆนะคะ
คุณแม่ทุกท่าน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะพี่ๆในโครงการรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับที่กรงทองนะครับผมที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่น่าสนับสนุนมากวันนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆติดมือกลับบ้านกันไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะไว้เจอกันค่ะ